สวัสดีค่ะกิ๊กนวรัตน์ ชัยชมพู อดีตเป็นพยาบาลประจำที่โรงเรียนมาแตร์เดอี เป็นอยู่ได้ประมาณ 20 ปี ปี 52 เป็นมะเร็ง นะคะเป็นมะเร็งเต้านม เป็นมะเร็งเต้านมก็คือตามรักษาตามอาการที่คุณหมอดูแลนะคะก็คือฉายแสงให้คีโมปีหนึ่งทีนี้เกิดเหตุการณ์ ในปี 61 ด้วยความที่ช่วงที่เราเป็นหายแล้วเราชะล่าใจเราไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองคือเราก็ดูแลตัวเองประมาณหนึ่งแต่ว่ามันไม่ดีนะคะ ก็มีอาการไอนะไอแล้วก็มีต่อมน้ำเหลืองสองข้างนะคะโตแล้ว ที่สำคัญคือความดันสูงด้วยเนื่องจากเราไอมากนะคะไอ นึกถึงเวลาไอจนกระทั่งบางครั้งเนี่ยเหมือนเราขาด ไอเหมือนจะขาดลมหายใจอะค่ะนะคะไอมากไอแล้วก็จนกระทั่ง ตรงซี่โครงกระดูกเนี่ยตรงหน้าอกเนี่ยค่ะที่เราเลาะนะคะเลาะ คว้านมะเร็งเต้านมออกหมด ก็จะเห็นซี่โครงชัดเวลาไอเนี่ยจะเจ็บแล้วเขียวไปหมดเลยนะคะจนกระทั่งคือตรงกระดูกข้างหน้าเนี่ยค่ะมันโค้งมันโป่งขึ้นมาค่ะ ก็ไปหาคุณหมอ ทีนี้คุณหมอก็คือดูในฟิล์มแล้วไม่เป็นอะไรนะคะฟิล์มคือก็ เอ็กซเรย์ปอดปกติแต่ทีนี้พอไป CT สแกนคุณหมอบอกว่าเจอถุงลมโป่งพองสองข้าง แล้วก็มีก้อน มีรู้สึกผลของมะเร็งอะฮะผลของมะเร็งปอดจะขึ้น แล้วก็ที่บอกฮะมีต่อมน้ำเหลืองสองข้างเลยนะเราก็เอ๊ะตกใจถึงเวลาเราต้องไปแล้วเหรอเพราะว่าพอดีช่วงนั้นนะเพื่อนเสียชีวิตอาทิตย์ละคนนะคะสามในเดือนเดียว3 คนเราก็ รู้สึกว่าไม่ดีละนะคะจนกระทั่งวันหนึ่งก็มาโทรคุยกับน้องเมธาวีก็แนะนำตัวเซนิซินบอกพี่ลองเถอะพี่รับรองว่าพี่นี่ดีขึ้นแน่นอน ด้วยความที่เราทรมานมากเราก็บอกว่าโอเคเอามาให้พี่พี่จะลองทาน แล้วทานไปทีเราด้วยความเราก็ทานไปเรื่อยๆนะรู้สึกวันที่3นะวันที่3อาการ คืออาการไอที่เราเคยไอแล้วเป็นฟองสีขาวนะคะเป็นเสมหะสีขาวมันเริ่มน้อยลงแล้วก็อาการไอน้อยลงแล้วเรานอนได้เพราะว่าก่อนหน้านั้นคือที่เป็นเนี่ยน้ำหนักจาก58ลดลงเหลือประมาณ52ถึง53อย่างเงี้ยค่ะอาการขึ้นบันไดชั้น2ก็เหนื่อยนะคะแย่มาก พอทานได้เอ๊ะพอทานอีกลองสังเกตตัวเองวันที่5เอ๊ะหลับคือหลับเหมือนหลับสนิทจากที่ว่าเราไม่ได้หลับสนิทมานาน แล้วเรามีความรู้สึกว่าอ้าว เราดีขึ้นจริงๆเหรอเราก็ทานไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่ง ประมาณ15วัน15วันรู้เลยว่าตัวเองรอดตายแน่ <laughs> นะรอดตายแน่เลยก็คือสงสารลูกนะคะลูกสาวนี่ก็คือแบบ เขาจะบอกหนูไม่อยากอยู่คนเดียวนะคุณแม่ นะแบบคือมีถึงจะมีใครก็ตามแต่ว่าหนูก็ยังไม่อยาก นะไม่อยากจะให้คุณแม่จะทิ้งหนูเหรอเราก็คือสู้ เสร็จเราทานจนกระทั่งตอนนี้ได้ประมาณเกือบ2 เดือนแล้วสิ่งที่สำคัญได้ ทุกคนจะมาทักเลยว่าพี่กิ๊กไปทำอะไรมาทำไมผิวพรรณสดใสนะคะอันนี้ได้จากตัวที่เราดูแลตัวเองปีนี้อายุ ตอนนี้นะคะอายุ 62 นะคะ อยากจะให้พวกเรามาดูแลตัวเองกันค่ะขอบคุณค่ะ